สวัสดีครับพ้อกับคนแรมทางอีกเทื่อนึงครับมื้อนี้วันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 เฮาพาทุกคนมาที่อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครครับ เมืองที่สายมูหลายๆคนหูจักดีเพราะเมืองนี้เพิ่นมีพญาเต่างอยอันศักดิ์สิทธิ์ครับ ผู้ใดมาบนบานศาลกล่าวก็มักสิสมหวัง สมหวังแล้วก็มาแก้บนบ่ได้ขาดครับ มื้อเฮามานี่ เสียงดนตรีหมอลำแก้บนก็ดังอยู่ตึมตึมอยู่ครับ แต่เฮาบ่แม่นสายมูครับ เฮาเป็นสายภูครับมื้อนี้เฮาสิพาหมู่เฮาทุกคนขึ้นภูครับ เห็นเพิ่นว่าภูหม่องนี่ช่วงนี้กำลังงาม เทิงน้ำตก เทิงดอกไม้ป่าบานสะพรั่งงามงามพะนะ เห็นเพิ่นลงโซเชียลกันอยู่คึบคึบอยู่ครับ ก็เลยอยากเห็น เลยสิพาหมู่เฮามามื้อนี้ล่ะครับหม่องเฮาสิไปนี่ก็คือ อุทยานแห่งชาติภูผายล จังหวัดสกลนคร หมู่เฮามาไปเบิ่งนำกันครับ การเดินทางมาก็บ่ยากเด้อครับ จากตัวเมืองสกลนครมาอำเภอเต่างอยก็ประมาณ 20 กิโลเท่านั้นเอง มาฮอดอำเภอเต่างอยก็สิมีสามแยกอยู่กลางเมือง ที่เฮากายมาวังหันครับ ให้เฮาจับป้ายอำเภอเขาวงอำเภอดงหลวงครับบ่ซับซ้อนครับอำเภอเต่างอย มีถนนสายหลักเส้นนี้เส้นเดียวเท่านั้นครับ ให้เฮาแล่นตรงไปเลยครับ เฮาก็สิผ่านตลาดสด มองโค้งทางขวามือทางหน้าเฮานี่ครับกำลังสิฮอดนี่ครับสิเป็นตลาดสดครับ ถัดจากตลาดสดก็สิเป็นลำน้ำพุงอยู่ติดกับตลาดเลยครับเฮาก็แล่นข้ามสะพานข้ามลำน้ำพุงตรงไปเลยครับ ตรงไปอีก10กว่ากิโลเท่านั้นเองก็สิฮอดอุทยานแห่งชาติภูผายล จุดหมายปลายทางของเฮาในมื้อนี้ครับ วิทย์ชุมชนออกมาก็สิเป็นทงนาและก็หมู่บ้านอีก 2-3 บ้านครับ ทางก็ลาดยางอย่างดี สะดวกสบาย รถยังก็มาได้ครับ แล้วก็บ่ต้องอาศัย GPS ให้เราตั๋วเฮาเข้าป่าเข้าดงครับ จากเตางอยออกมาก็ตรงอย่างเดียวครับบ่ต้องเลี้ยวไสจักหม่องครับ เฮาก็สิผ่านบ้านจันเพ็ญบ้านกวนบุญแล้วก็บ้านห้วยหวดครับ ซึ่งบ้านห้วยหวดนี่เป็นบ้านสุดท้ายก่อนสิขึ้นภูซ้ายมือก่อนขึ้นภูนี่ก็สิเป็นอ่างเก็บน้ำครับ ให้เฮาชะลอรถเลยครับ ให้ขับรถช้าๆขึ้นภูมาครับ เพราะว่าใกล้สิฮอดทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูผายลแล้วครับ ขึ้นภูมาประมาณกิโลหนึ่งครับเฮาก็สิมาฮอดทางเข้าอุทยานแล้วครับทางหน้าเฮานี่ครับ หม่องนี้ให้เฮาใส่ความระมัดระวังเป็นพิเศษเด้อครับเพราะเป็นทางโค้งลงเขาลงมาครับแต่เฮาพันสิตัดตรงเข้าไปในอุทยานครับเบิ่งรถดีๆครับให้สัญญาณไฟให้สัญญาณแตรบอกกันเพื่อความปลอดภัยครับเบิ่งว่าปลอดภัยแล้วเฮาก็ตัดตรงเข้าอุทยานมาเลยครับบัดนี้ครับ จากปากทางเข้ามาบ่ไกลเฮากะมาฮอดที่ทำการอุทยานแล้วครับซ้ายมือหลังป้อมทางหน้าเฮานี่ครับฝั่งตรงกันข้ามก็สิเป็นลานโล่งๆเห็นเพิ่นติดป้ายว่าลานกางเต็นท์ว่าซั่นครับทางหน้าเฮาพูนหม่องต้นไม้อยู่ตรงกลางๆนั่นครับก็เห็นเป็นหอคอยสูงๆครับคือสิมันเฮ็ดไว้เบิ่งวิวเดี๋ยวสิพาหมู่เฮาไปเบิ่งครับแต่ขอเสียค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานก่อนครับ ค่าธรรมเนียมถูกถูกครับคนละ20 บาทไหมครับรถยนต์อีกคันละ30 บาทไหมครับสามารถถือคักแต่ครับค่าเข้าอุทยานบ้านเฮาไหม เดี๋ยวสิพาหมู่เฮาขึ้นหอคอยเบิงวิวทิวทัศน์แล้วก็สำรวจลานกางเต็นท์จักหน่อยครับ ว้าววิวงามครับ วิวมุมกว้าง180องศาเป็นวิวภูเขา แล้วก็พื้นราบด้านล่างเห็นโตเมืองทงหน้าหมู่บ้านที่เฮาผ่านมาครับงามงามครับ ขวามือเฮาก็สิเป็นลานกางเต็นท์ครับ เดี๋ยวจั่งสิพาลงไปเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ฝั่งกำพี้ก็สิเป็นที่ทำการอุทยานครับ ที่เห็นน่าสิเป็นคาเฟ่ร้านอาหารครับ พอเห็นเจ้าหน้าที่อยู่ป้อมเพิ่นแนะนำว่าทางในก็มีคาเฟ่เด้อจ้าว่าซั่น นี่เป็นบริเวณลานกางเต็นท์ครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุม พื้นลานก็อยากฉ่ำน้ำแหน่จักหน่อยครับ ด้านข้างของลานกางเต็นท์ก็สิเป็นห้องน้ำห้องท่าครับ ที่เฮาเหลียวเห็นนั่นครับ แต่ห้องน้ำเฮาบ่อยากใช้หม่องนี้ เฮาก็ย่างข้ามถนนไปใช้ในฝั่งของที่ทำการอุทยานก็ได้ครับ เหลื่อมๆ ที่เฮาเห็นนี่คือน้ำเด้ครับ น้ำจากลาน น้ำจากเทิงภูเขาก็สิไหลซึมลงไปหุบเขาด้านล่างครับ นี่ครับ เหลื่อมๆ นี่มีแต่น้ำทั้งนั้นล่ะครับ ค่ากางเต็นท์เพิ่นก็ถูกถูกครับ ถ้าเฮาเอาเต็นท์มาเองเพิ่นก็คิดนำคนละ 30 บาทต่อคืนครับ สำหรับผู้บ่มีเต็นท์หรือบ่ได้เตรียมมานะครับ สามารถเช่ากับทางอุทยานเพิ่นได้ เพิ่นคิดนำหลังละ 225 บาทต่อคืนครับ ป๊าครับ หมู่เฮาเข้าไปเลาะเบิ่งทางในอุทยานต่อครับ บัดนี้ครับ ทางหน้าซ้ายมือเฮาเนี่ยแม่นหยังน้อเนาะ อ่านป้ายก็บ่เข้าใจ บ่เห็นมีคน เฮาไปทางหน้าก่อนครับ หม่องนี้กะจักแม่นหยังครับ แต่เห็นรถจอดหลายหลายครับ จอดรถลงเบิ่งนำเพิ่นคือกันนั่นล่ะครับ จักแม่นหม่องนี้เป็นอิหยังครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งซะก่อน เฮาก็สิฮู้ดอกครับ ไปครับ ไปจอดรถเบิ่งนำกัน หม่องนี้เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยหวดครับ พื้นที่ด้านหน้าก็เป็นลานโล่งๆ เป็นลานกางเต็นท์คือกันครับ เห็นอ่างเก็บน้ำอยู่ทางใน วิวหม่องนี้งามงามครับ เป็นตามากางเต็นท์ขนาดเลยครับ ลานกางเต็นท์หม่องนี้สะดวกสบายอยู่ใกล้ๆหม่องจอดรถพร้อมไหมครับ นั่นครับข้ามถนนไปก็เป็นลานจอดรถที่เฮามาจอดวังหันครับ อยู่หม่องลานจอดรถก็สิมีร้านอาหารห้องน้ำห้องท่า เดี๋ยวเฮาสิพาข้ามถนนกลับไปสำรวจห้องน้ำเบิ่งซะก่อนครับ โอ้ห้องน้ำเพิ่นหลายสะดวกสบายขนาดเลยครับ ฝั่งขวาสิเป็นห้องน้ำผู้หญิง ฝั่งซ้ายสิเป็นห้องน้ำรวม เฮาลองไปสำรวจห้องน้ำรวมเบิ่งครับ เป็นส้วมแบบนั่งยองครับ มีหลายห้อง ห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำครับ ฝั่งนี้สิมีห้องอาบน้ำอยู่2ห้อง มีฝักบัวให้นำแต่บ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายสำหรับสายแคมปิ้งเฮาแล้วครับ ปะครับ เฮาไปเลาะเบิ่งอ่างเก็บน้ำครับบัดนี้ ลานกางเต็นท์หม่องนี้เรียบเรียบงามงามครับ เป็นตากางเต็นท์คือหยังนี่ พื้นก็แห้งดีครับ บ่ฉ่ำน้ำคือลานที่อยู่ด้านหน้าของที่ทำการ ที่เฮาเพิ่งแวะเบิ่งมาก่อนหน้านี้ครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นแนะนำว่า ให้กางได้เฉพาะบริเวณลานนี่ บ่ให้ไปกางใกล้อาคารกับหน้าผาข้างอ่างเก็บน้ำว่าซั่น แล้วก็ห้ามก่อกองไฟครับ ป๊าดโธ่ครับ วิวอ่างไหมครับ งามงาม ปะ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 ครับ สิพาหมู่เฮาไปเบิ่งครับ ด้านข้างอ่างเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เดี๋ยวหมู่เฮาไปเลาะเบิ่งจักหน่อยครับ มันมีหยังแน่น้องอยู่ทางใต้ ไกลบ่ครับ โอ้ ครับ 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 ไกลบ่ โอ้
มันมีน้ำตกใกล้ๆ อยู่ค่ะ
อ๋อ งาม งามบ่ครับ คุ้มค่าบ่นะ
คุ้มอยู่ค่ะ เป็นระยะค่ะ สวยเป็นระยะ
<laughs> ถ้าบ่คุ้มสิบ่ไป ขอบคุณหลายๆ ครับ น้องๆ ที่กลับออกมาจากเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เพิ่นบอกว่าทางหน้าทางศึกษาธรรมชาตินี่น้ำตกหลายๆ ว่าซั่น แล้วก็งามพร้อม เดี๋ยวเฮาลองเลาะเข้าไปเบิ่งครับ ตามทางเดินซ้ายมือนี่สิเป็นป่าไม้ เป็นผืนป่าสลับกันกับหน้าผาครับ หน้าผาก็สิมีน้ำหยดติ๊งติ๊งอยู่ครับ น้ำหลายหลายไหลซึมลงมาตามหน้าผาครับ หยดอยู่ติ๊งติ๊งอยู่ทั่วไปเลยครับ ฉ่ำเย็น ชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื่นขนาดเลยครับ เพิ่นบอกว่าตรงไปเป็นลานดอกดุสิตา น้ำตกธารน้ำใส น้ำตกผาเพิง น้ำตกคำน้ำสร้าง ขวามือเป็นน้ำตกไทรย้อย เฮาลองตรงไปก่อนเนาะครับ แต่ละหม่องนี่400 เมตรขึ้นไปทั้งนั้นเลย ถ้าย่างทางลาบแบบนี้ก็สิพอทนอยู่ มาครับหมู่เฮาย่างเล่นๆไปเรื่อยๆ กินลมชมวิวไปนี่ล่ะครับ ตลอดทางย่างก็สิมีดอกไม้สีม่วงๆนี่จักแม่นดอกหยังครับ คล้ายๆกับดอกเทียมนี่แหละครับ บ่ฮู้ว่าเป็นดอกไม้ป่าหรือว่าทางอุทยานมาหว่านไว้ครับ แต่ก็เฮ็ดให้เส้นทางย่างนี่งดงาม ชุ่มฉ่ำ สบายตา เบิ่งเพลินไปครับ ย่างก็บ่เมื่อยครับ แนะนำเลยเด้อครับ หมู่เฮาผู้ใดผ่านมาทางจังหวัดสกลนครครับ ก็แวะมาเที่ยวครับ จักแม่นงามครับ ซุมื้อนี่กำลังงามเลยครับผม อยู่บ่ไกลครับผม ห่างจากโตเมืองสกลนคร ขึ้นเขามานี่ก็ประมาณ 40 กิโลเท่านั้นเองครับ ทางสะดวกสบายครับ เฮามาฮอดน้ำตกแรกแล้วครับ น้ำตกธารน้ำใสครับ เหลียวเห็นแล้วครับ ไปครับ หมู่เฮาเข้าไปดื่มด่ำชื่นชมนำกันครับ เฮาสอบถามนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ที่เพิ่นสวนกลับออกมาเพิ่นบอกว่าดอกดุสิตาก็ยังบ่ทันได้บานว่าซั่นแล้วก็น้ำตกไปอีกไกลกิโลกว่าๆพู้นล่ะว่าซั่นเฮาก็เลยสิพาหมู่เฮาถอยครับเพราะถ้าจากนี้ไปกิโลกว่าๆไปกลับก็เกือบ3กิโลแล้วเฮาต้องย่างกลับออกไปทางนอกอีกโอ้คือสิเมื่อยหลายคักโพดครับ เฮาก็เบิ่งเล่นๆเอาสบายๆไปนี่ล่ะเนาะครับเนาะ เฮาเห็นหลายคณะที่ย่างสวนออกมามีเจ้าหน้าที่อุทยานนำทางพร้อมหมู่เฮาผู้ใดอยากได้เจ้าหน้าที่นำทางก็ติดต่อทางอุทยานเด้อครับเฮาก็สิได้คำแนะนำได้ความรู้ได้รู้จักผืนป่าหม้องนี้หลายขึ้นครับ เฮาพาหมู่เฮาวกมาเส้นทางทางขวามือเพื่อสิไปน้ำตกไทรย้อยครับ ตอนนี้เฮากลับมาฮอดบริเวณน้ำตกแล้วครับ
ว้าวเย็นขนาดเลยเย็นชุ่มฉ่ำหัวใจขนาดเลย
ฮากไม้ย้อยเต็มบริเวณแผ่นผาน้ำตกเลยครับ จักฮากหยังสงสัยสิเป็นฮากไทรครับเพิ่นจั่งเอิ้นว่าน้ำตกฮากไทรย้อยครับ บริเวณน้ำตกนี่เย็นเย็นครับฉ่ำเย็นสดชื่น อาจสิเพราะว่าตัวน้ำตกนี่อยู่หน้าผาริมอ่างเก็บน้ำเป็นมุมรับลมแล้วก็ได้ไอน้ำจากน้ำตกครับเย็นอยู่เซื่อยเซื่อยอยู่ครับ เป็นจั่งใดครับอุทยานแห่งชาติภูผายลหม้องนี้ เฮาละว่ามีแต่หม้องงามๆแหมครับบรรยากาศก็ดี เป็นอีกหม้องหนึ่งที่เฮาขอแนะนำไว้เป็นตัวเลือกสำหรับหมู่เฮาเลยเด้อครับผู้ใดกายไปกายมาทางสกลนครแล้วเหลียวหาหม้องแคมปิ้งอยู่ มาอุทยานแห่งชาติภูผายลหม่องนี้เลยครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับ มีทั้งลานกางเต็นท์วิวภูเขา มีทั้งลานกางเต็นท์วิวทะเลสาบ เลือกเอาตามใจมักเลยครับ การเดินทางก็สะดวกสบายบ่ไกลจากโตสกลนคร ประมาณ 40 กิโลเท่านั้นเองครับ มื้อนี้เฮาก็พามาเลาะเบิงพอเป็นน้ำจิ้มครับ ยังมีอีกหลายหม่องที่เฮายังบ่ทันได้ไปเลาะเบิงครับ มาฮอดหม่องนี้ก็ถึงเวลาที่หมู่เฮาสิได้ลำลาอุทยานแห่งชาติภูผายลแล้วครับ แล้วก็สิถือโอกาสนี้ลำลาหมู่เฮาทุกคนครับ ถ้ามักคอนเทนต์แนวนี้จังใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับ แล้วซอยเป็นกำลังใจให้เฮานะครับ ซอยกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้เด้อครับ เด้อขอบคุณหลาย ๆ ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ